การจราจรนี้สุดๆเลยครับสาย 732-45 นะครับ บ้านเอื้ออาทร 16 สะพานพุทธ เบอร์ 142 นะครับ 73 พื้นน้ำเงินมาอีก 2 คันครับ คันนี้เบอร์ 119 นะ 19 นะครับ ด้านหลังครับก็ตามมาด้วยเบอร์ 135 นะครับ ทางยาวไปสะพานพุทธทั้ง 2 คันเลย อันนี้เป็น 73-46 นะครับ อักษรน้ำเงินพื้นขาวนะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางไป จากสวนสยามสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ รถติดกันที่ราชปรารภแล้วครับวันนี้ ในคานกั้นลงแล้วครับ รถกำลังจะมานะ การจราจรก็ติดครับ รถติดนะ ขบวนรถที่กำลังจะทำขบวนข้ามผ่าน จุดตัดราชปรารภในขณะนี้ครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 280 จากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ ผ่านราชปรารภนะมาอย่างไวเลยนะโอ้โห 73ครับเบอร์ 054 นะ เร็วนะครับ ผ่านการลงนะครับเดี๋ยวจะมีรถขบวนรถผ่านจุดตัดราชปรารภนะครับ ซึ่งในขณะนี้ขบวนพิเศษชานเมืองขบวนที่389 389กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราครับผ่าน ราชปรารภนะครับ4525นะครับ ผ่านราชปรารภไปแล้วครับ389ปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง
แหมเมื่อกี้ลุงนะครับ จอดรถนะบัง
เวลา 13:20 น.ครับ ตอนนี้เสียงสัญญาณดังขึ้นนะ สักครู่จะมี รถผ่านราชปรารภนะครับ มาดูกันว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับในการนำคานกั้นลงนะ เดี๋ยวนะเริ่มลงแล้วครับ เมย์ก็มานะ สาย3-44นะครับ ผ่านไปด้านทางนี้นะครับรถมาพอดีปุ๊บเลยนะขบวน279ครับผ่าน ราชปรารภนะครับ279สัญญาณดังขึ้นแล้วนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถผ่านจุดตัดราชปรารภนะครับ โดยขบวนที่จะผ่านต่อไปคือขบวนรถพิเศษทดลองขบวนที่1182นะครับ ต้นทางจากอยุธยาไปทางมักกะสันนะก็เป็นพิเศษทดสอบKiHa40และKiHa48นะครับตอนนี้KiHa48นะครับออกมาแล้ว1คันนะเป็นเบอร์156นะครับ516นะขออภัยเบอร์516นะครับที่ ออกมาใหม่นะครับ เมื่อก่อนนี้ทดสอบเพียงแค่2คันนะครับคือจะเป็นKiHa40ทั้ง2เลยนะฮะแต่ตอนนี้เป็น3คันแล้วครับเพิ่มKiHa48มาคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รอคานกั้นลงนะครับ พอละลงแล้วนะครับ ส่วนในขณะนี้เวลา 13:50 น.ครับ มาแล้วนะขบวนพิเศษขบวนที่1182นะครับ จากอยุธยา เข้าถึง มักกะสันนะครับ ก็เป็นรถดีเซลราที่ทางญี่ปุ่นบริจาคให้เรานะครับเราได้มาก็ปรับปรุงใหม่นะครับพอปรับปรุงใหม่เสร็จเราก็ต้องมีการทดสอบ สมรรถนะรถนะครับก่อนที่จะออกให้บริการจริงนะ ซึ่งก็คาดว่าจะให้บริการเส้นทางสายอยุธยาเนี่ยแหละครับ และคันกลางนะครับเป็นKiHa48